ไหนๆใครขอเอมี่จังมาบ้างครับก็ต้องขออภัยนะครับที่แอดจัดให้ช้าไปหน่อยเอมี่จังมาทั้งทีขอคนละ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับเราได้เจอกับเอมี่จังของเรานะครับขอเรียกเป็นนางเอกเลยแล้วกันนะครับนางเอกของเราเนี่ยกำลังล้างถ้วยล้างจานอยู่นะครับแล้วระหว่างที่นางเอกของเรานะครับกำลังล้างจานมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคุณพ่อของสามีนางเอกของเราเองนะครับกำลังนั่งเกานั่นแหละครับสักพักหนึ่งเกาเสร็จนะครับมาหยิบของกินทำให้นางเอกของเราเนี่ยโอ้โหนายไม่รู้จะว่ายังไงนะแล้วก็ได้ถามนางเอกของเราว่าเธอกินด้วยไหมนางเอกของเราก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่าไม่กินบ้าหรือเปล่าใครจะไม่กินมึงก็เพิ่งจะเกามานะแต่มันนะครับก็ได้เล้าหรือนะพยายามที่จะให้นางเอกของเรากินนะครับก็ได้บอกว่าเธอรังเกียจฉันเหรอทำไมไม่กินนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับเปล่าค่ะเปล่าค่ะแล้วสักพักหนึ่งนะครับก็เป็นคุณสามีนางเอกของเราเนี่ยก็ได้เดินออกมาแล้วก็ได้ต่อว่าคุณพ่อของมันไปนะครับว่าคุณพ่อทำตัวดีๆหน่อยสิครับทำตัวน่าเกลียดไปได้ทำไมอ่ะแฟนแกไม่เห็นจะว่าอะไรฉันเลยเนี่ยจากนั้นไอ้ลูกชายนะครับมันก็ไม่รู้จะว่าไงนะมันก็เถียงสู้พ่อมันไม่ได้มันเนี่ยก็เลยขอตัวออกไปทำงานนะครับนางเอกของเราก็เลยรีบวิ่งออกไปส่งจากนั้นก็ได้บ๊ายบายกันไปนะครับหลังจากส่งคุณสามีเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็มาทำงานบ้านต่อแล้วสักพักหนึ่งนะครับตาลุงเนี่ยก็เลยไปบอกนางเอกของเรานะครับให้มานวดหลังให้ฉันหน่อยได้ไหมส่วนนางเอกของเรานะครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับก็เลยต้องตามนั้นแต่ระหว่างที่นวดนะครับไอ้ตาลุงเนี่ยก็ทำตัวไม่น่ารักเลยนะครับจนนางเอกของเราเนี่ยก็เริ่มจะไม่ไหวนะครับก็เลยขอตัวนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับนางเอกของเราก็ไปอาบน้ำแต่งตัวเธอเนี่ยก็เลยออกไปสัมภาษณ์งานส่วนตาลุงนะครับหลังจากที่นางเอกของเราออกไปสมัครงานนะครับตาลุงเนี่ยก็เดินตรงเข้าไปที่เครื่องซักผ้านะครับก็ได้ไปเห็นนานเลยครับก็หยิบมาดมนู่นนั่นนี่ ตาลุงเนี่ยแสดงเรื่องไหนนี่เอาเรื่องทุกเรื่องเลยนะครับพอตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นตอนเย็นไอ้สามีเนี่ยก็เลยได้ถามนางเอกของเรานะครับว่างานเป็นยังไงบ้างเขาว่ายังไงบ้างครับอ๋อฉันสมัครได้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะได้หยุดวันจันทร์วันเดียวนะคะนอกนั้นก็จะเป็นทำงานทุกวันเลยนะคะอ๋อเหรอครับคุณคงเหนื่อยแย่สินะคุณต้องกลับมาทำงานบ้านอีกจากนั้นนะครับนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเองเนี่ยก็อยู่บ้านว่างๆฉันเองก็เบื่อนะคะแล้วสักพักหนึ่งนะครับคุณพ่อของมันเนี่ยก็ได้ตกใจเพราะว่าไม่รู้นะครับว่านางเอกของเราเนี่ยแอบไปสมัครงานก็เลยได้บอกนะครับว่าฉันต้องอยู่คนเดียวเหรอเนี่ยจากนั้นลูกชายก็เลยได้บอกคุณพ่อนะครับคุณพ่อเนี่ยก็ต้องพยายามทำงานบ้านด้วยนะครับช่วยภรรยาของผมหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับแล้วหลังจากนั้นทั้ง3คนก็เลยนั่งกินข้าวกันตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นเช้าวันใหม่วันนี้เป็นวันหยุดของนางเอกของเรานะครับเธอเนี่ยก็ต้องมาทำงานบ้านต่อสักพักหนึ่งคุณสามีก็เลยมาถามนะครับว่าคุณทำงานเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยอ๋อวันนี้วันหยุดค่ะเดี๋ยววันนี้ฉันว่าฉันจะนอนกลางวันหน่อยแล้วกันนะคะเดี๋ยวขอทำงานบ้านอีกสักพักหนึ่งก่อนแล้วคุณสามีก็ได้ถามนะครับจริงๆเนี่ยคุณเบื่อคุณพ่อหรือเปล่าครับเหตุผลที่คุณออกไปทำงานเนี่ยนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับจากนั้นคุณสามีเนี่ยก็เลยขอตัวออกไปทำงานหลังจากนั้นนะครับนางเอกของเราก็ทำงานบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยเธอก็รู้สึกเพลียๆนะเพราะว่าวันปกติก็ต้องทำงานเช้าดึกพอมาถึงวันหยุดก็ต้องทำงานบ้านอีกนะครับเธอเนี่ยก็เลยมางีบตรงโซฟานะครับแล้วสักพักหนึ่งตาลุงเดินออกมามาจ้าเอ๋นางเอกของเรานะครับตาลุงเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับแค่แอบดูอยู่ นั่งสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็รู้ตัวตาลุงก็เลยบอกนะครับว่าทำไมเธอมานอนอยู่ตรงนี้ไม่เข้าไปนอนในห้องล่ะเดี๋ยวก็เป็นหวัดเอาหรอกจากนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็เลยเข้าไปนอนในห้องหลังจากนอนในห้องได้สักพักหนึ่งกำลังหลับฝันดีอยู่เลยนะครับตาลุงเนี่ยก็เลยได้แอบเข้าไปนะครับแล้วก็ได้เปิดอันติใส่นางเอกของเราแต่ว่านางเอกของเราก็ยังไม่ได้ตื่นนะครับนั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนะครับทั้ง3คนเนี่ยก็มานั่งกินข้าวกันอยู่นะครับแล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับในเรื่องภายในบ้านเขาอะนะแล้วสักพักหนึ่งนะครับคุณพ่อของมันเนี่ยก็เลยได้บอกไอ้ลูกชายนะครับว่าทำไมวันนี้มันไม่มีปลาเนี่ยทุกทีเนี่ยข้าวเย็นเราต้องมีปลาด้วยนะนางเอกของเราก็เลยได้กล่าวขอโทษไปนะครับแล้วเธอเนี่ยจะออกไปทำให้แต่คุณสามีนะครับได้เห็นว่านางเอกของเราเนี่ยทั้งทำงานบ้านแล้วก็ทำงานไปด้วยก็เลยเป็นห่วงนะครับก็เลยอาสาออกไปทำจากนั้นคุณสามีก็เลยออกไปย่างปลาให้คุณพ่อของมันนะครับพอคุณสามีออกไปย่างปลาได้เรียบร้อยนะครับคุณพ่อของมันเนี่ยก็ได้ตรงหานางเอกนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับทุกๆวันหยุดนางเอกของเราเนี่ยจะออกไปส่งคุณสามีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะใช้ชีวิตอยู่กับตาลุงนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวนู่นนั่นนี่ทุกอย่างนะครับตาลุงเนี่ยเหมาเลยแต่ว่านางเอกของเราก็ได้รู้สึกแปลกๆนะครับรู้สึกว่าหลงเสน่ห์ตาลุงซะงั้นตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นตอนเย็นตาลุงเนี่ยก็ได้บอกนางเอกของเรานะครับว่าฉันมีของเล่นสนุกๆมาให้เธอด้วยนะจากนั้นนะครับมันเป็นตัวจี๊ดนั่นแหละก็ได้ใส่ให้นางเอกของเรานะครับแต่นางเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับเธอเหมือนจะชอบด้วยนะแล้วสักพักหนึ่งนะครับนางอ่านหนังสือไปมานู่นนั่นนี่นั่นแหละครับนางเอกของเราก็ไม่ไหวนะเพราะว่าตาลุงเนี่ยนั่งกดรีโมทอยู่ข้างนอกนางเอกของเราก็เลยขอตัวออกมาข้างนอกนะครับพอมาถึงเนี่ยก็ได้บอกกับตาลุงนะครับว่าหนูทนไม่ไหวแล้วนะคะนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นตอนดึกเลยนางเอกของเราเนี่ยกำลังนอนหลับฝันดีสักพักหนึ่งตาลุงก็เปิดประตูเข้ามานั่นแหละครับแต่ว่านางเอกของเราก็รู้ตัวนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแล้วหลังจากคืนนั้นนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้บอกกับคุณสามีนะครับว่าเธอเนี่ยจะไม่ไปทำงานแล้วเธอจะอยู่บ้านเป็นแม่บ้านแม่เรือนเพราะว่าเธอเนี่ยทำงานไม่ไหวแล้วนะนั่นแหละครับพอวันนี้นะครับส่งคุณสามีเสร็จสับเรียบร้อยสักพักหนึ่งตาลุงเดินเข้ามานางเอกของเราเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าหนูไม่ไหวแล้วค่ะนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงแบบ happy ending นะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ